คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนกันนะคะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะข่าวดีที่ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นโลกในวันนี้นะคะก็คือความคืบหน้าของการผลิตยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐด้วยซึ่งวัคซีนตัวนี้ค่ะเป็นวัคซีนที่ได้รับการทดลองนะโดยบริษัท แอสตราเซเนกา ค่ะร่วมกันกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะคะซึ่ง แอสตราเซเนกา เองเขาก็เป็นบริษัทผลิตยารายใหญ่ของอังกฤษสามารถสร้างภูมิต้านทานกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ในการทดลองเฟสแรกกับอาสาสมัครจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คนข่าวนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะคะแล้วก็สร้างสร้างความคาดหวังในเชิงบวกให้กับนักลงทุนด้วยส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นค่ะทั้งสหรัฐยุโรปเอเชียแล้วก็ตลาดหุ้นไทยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะดาวโจนส์ปิดบวกไปได้เล็กน้อยประมาณ แปดจุดเก้าสอง จุดในขณะที่ หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยส่งผลบวกต่อตลาดทั้ง NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นในระยะสั้นๆซึ่งก็น่าจะเป็นข่าวดีที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในแง่ของประชาชนทั่วทั้งโลกด้วยค่ะ วัคซีนเป็นข่าวดีก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่มันอาจจะเป็นความเคลื่อนไหวในระยะสั้นๆแต่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็เป็นสิ่งที่หลายคนยังคงกังวลอยู่ซึ่งเรื่องนี้ในมุมของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะดอกเตอร์วิรไทสันติประภพได้มีการพูดถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนะคะเมื่อวานนี้มีการสัมมนาวิชาการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมชวนคุยชวนคิดปรับวิถีธุรกิจท้องถิ่นในโลกใหม่อย่างยั่งยืนนะคะซึ่งดอกเตอร์วิรไทบอกว่าเศรษฐกิจไทยในจุดต่ำสุดจะอยู่ในไตรมาสที่สองซึ่งเป็นช่วงที่มีการล็อกดาวน์กิจกรรมทางเศรษฐกิจและจะเริ่มฟื้นตัวได้ในไตรมาสที่สามและกลับเข้าสู่ระดับเดียวกันกับช่วงก่อนเกิดโควิดก็คือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวในลักษณะแบบเครื่องหมายถูกแต่ว่าหางยาวหลายคนก็แซวกันว่ามีลักษณะคล้ายๆกับเครื่องหมายทางการค้าของไนกี้นะคะเพราะว่าไทยเองเขาก็พึ่งพาเศรษฐกิจจากต่างประเทศค่อนข้างสูงโดยเฉพาะการท่องเที่ยวค่ะคาดการณ์ว่าอีกหลายปีนะคะกว่าที่จะมีตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้าไทยถึง สี่สิบ ล้านคนรวมถึงภาคการส่งออกนี่ก็น่าจะต้องใช้เวลานานเหมือนกันกว่าที่จะกลับเข้ามาสู่ระดับปกติซึ่งผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าภาพเศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบรุนแรงไม่แพ้วิกฤตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ว่าในส่วนของเศรษฐกิจมหภาคถือว่ามีความเข้มแข็งมากกว่าปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบ นะคะ โดยเฉพาะระบบสถาบันการเงิน เพราะว่าเรามีสถานะเงินกองทุนที่สูงอยู่ สภาพคล่องกันชนเองก็ถือว่ามีอยู่ในระดับที่น่าสนใจ มีหนี้ต่างประเทศค่อนข้างต่ำ ทำให้ธนาคารกลางสามารถใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อพยุงเศรษฐกิจต่อไปได้ค่ะ ซึ่งดอกเตอร์วิรไทก็ย้ำนะคะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เรายังไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปขอรับความช่วยเหลือหรือว่าไปกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่หนึ่งมุมมองค่ะในเรื่องของผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้เราก็ก้าวเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่ สาม อย่างเต็มตัวแล้ว ในมุมของ PricewaterhouseCoopers หรือว่า พี ดับเบิลยู ซี ค่ะ ก็ออกมาประเมินถึงผลกระทบของโควิด สิบเก้า ที่มีต่อเศรษฐกิจ คุณชาญชัยชัยประสิทธิ์ประธานกรรมการบริหารของบริษัท พี ดับเบิลยู ซี ประเทศไทยบอกว่าถ้าดูกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยในช่วงไตรมาสแรกนะคะ เราได้รับผลกระทบไม่แตกต่างจากทั่วโลก แม้ว่าช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยดูเหมือนจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น แต่ยังไม่ได้สะท้อนถึงปัจจัยพื้นฐานภายในประเทศ ทั้งนี้ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ก็บ่งบอกว่า Market Cap ของตลาดหุ้นไทยณเดือนมีนาคม อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านล้านบาทนะคะ ลดลงเกือบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดือนธันวาคมของปีที่แล้วคาดการณ์ว่าในช่วงไตรมาสสามของปีนี้จะเห็นความชัดเจนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ผลกระทบจากปัจจัยเนี่ยก็อาจจะเริ่มส่งผลต่อการลงทุนมากขึ้น นี่เป็นมุมมองจาก PricewaterhouseCoopers ประเทศไทยค่ะ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ